ไป
กินสตอ สตอก่อนมากินบ้างกินเหมือนอันนี้เหม็นเหม็นเหม็นแต่ว่า
เหม็นอีหลีล่ะโอ้เหม็นโอ้เหม็นแต่ว่า
มันแซ่บ เหม็น
<laughs> เอามีหยังแหน่มื้อนี้
อันนี้เห็ดละโงก
โอ้
นี่เห็ดละโงกจนน้ำโกโก้
แซ่บบ่
ก็สิแซ่บตัวของเราบ่แซ่บสิด่ากันนี่ อืมเห็ดเผิง
อืมแกงรวม
อืม อิหยัง
อันนี้แจ่วปลาทูแต่ว่าแจ่วแห้งแจ่วบ่ใส่
เดี๋ยวว่า
บ่ใส่น้ำปลาแดก อืม
ตกไผ่ เบียร์ เอาสิบ่กินสิบ่แม่นเฮา ลง ติ๊กต็อก ไปเลยเด้อ
บ่ใช่คอนเซ็ปต์แม่นบ่
อืม อันนี้สั้นขน เห็นบ่สั้นขนสั้นขนคือหมาเนี่ยนี่สั้นนี่ นะแค่นั้นล่ะ